ตัวเขาไปหาตัวเขา
ยากบ่ได้ในหมอนะ จักสุกบ่สุกเมื่อคืนนี่ก็พากันแห่นบ่แล้วเพราะว่าไก่บ่สุก
บ่ได้สอ
มันบ่เห็นหุ่งแล้วมีแต่ว่ามันสุก
เห็นดำๆแล้วก็แม่นเลย
นะหยิบมอน
บายดีพี่น้อง เงือกตัวดีๆย้ายไปบ่มี
สวัสดีท่านผู้ชม
สบายดี
สบายดีตอนเย็นๆหลังจากกินข้าวแลงแล้วก็มัน นั่งปิ้งย่างปิ้งไก่อีกแล้วมื้อนี้ไก่ตัวหนึ่งเมื่อคืนนี่ไก่กับเครื่องในหมู เมื่อคืนกับไก่ตัวหนึ่งนี่ ย่างไก่
เอาไปก่อนนมลูก
บรรยากาศหนาวไงปิ้งไผ่พี่น้องเอ้ย
เดี๋ยวมื้อนี้หนาวกว่า กลับมาหนาวอีกแล้วหนาวกว่าเมื่อก่อนเมื่อวานอีก อากาศเย็น
ตอนใช่ มากินหรือไหม
มาเด้อพะยา
สบายดี
ย้ายอาบน้ำแล้วบ่มื้อนี้
อาบแล้วสองเพื่อ
อาบจักโมงแต่ แต่เว้นๆพุ่น
โอ้ยมาแล้ว
นึกว่าบ่ได้อาบน้ำมานั่งพิงไฟ
บ่เห็นหู
หนาว เริ่มเย็นไหมเหรอวะ มันก็แห้งสองมื้อ
อาบน้
วางสองมื้อนี่บ่ได้
เอามาสิ
บ่ได้หนาว มื้อนี้กลับมาหนาวอยู่ กลางเว้นก็ลม
อ๋อครับตัวนี้เอาไปมื้อบ้านหยุดยาก
ย่างไก่กิน กินเล่นด้วยนี่
เอาแสดงว่า
บ่ได้กินกับข้าว
แม่น้องมวยบ่ได้เอาใส่มันวะเนี่ย โอ้ย
เป็ดไก่หลายอยู่
ยำตายห้าพี่น้องไก่เจแลนตายหลายโตแล้ว
ตายอีกแล้ว
แต่มันตายยังดอก มันตายเบิดแล้วเพิ่นว่ะ
ไปแล้วจงไว้หลายไปแล้วล่ะยามแรกมา ตายห้าเบิด บ่เห็นบ่ปีปีใดที่มันตายหลาย
ไก่กำลังลาย
ไก่ก็ซื้อมาสองร้อย สามร้อยโตไปแล้วตายจนเบิด
ไก่กำลังออกลูกลาย
เขามาขอจื้อกับบ่ขายเขาให้ลูกแพงกับบ่ขายปีนึงน่ะ ไม่เริ่มตายเบิดเสียดาย
เพราะฉะนั้นจับมาย่างเด้อซิมอน เดี๋ยวมันตาย
ไปอย่างนั้น
แต่งที่นั่น
เด้มันมีซองจ้ะ
กินข้าวแรงแล้วแล้วคุณยายก็นั่งเคี่ยวหมาก
เอาไปทางหัวหน้านะ
เคี่ยวหมากแล้วแล้วก็ไปนอนแล้วบัด มันนี่คือสิบ่ได้เปิดพัดลมเปิดแอร์เนาะยาย
ำนอนอยู่ ยายคืน
หอมหอมหอม
ยายก็หันกลับมา
นอนอยู่เฮือนก็เลย
อีหยังนะ
ข้าวหอม
ข้าว ข้าว ข้าวหอม โอ้ยคือหาพันกันบอก
เขาชื่อเขาขายแพง
เคลียร์ลิ้นลิ้นยังยังอยู่เลยลิ้นหมูในตู้มันย่างมั้ย
เอากูเมื่อทางกระทานมาคืน มันเกาะคืน
ไผ่แห้งตัวนี้
มันมาเคี่ยวหมากเขากินมะพร้าว เขามาก็ไผ่เอามะพร้าวหอมไข่ ไผ่มาป้อนไข่คือบุเห็นไผ่ป้อน
แต่ก็ตามหมากนะ เจ้าบ่เอามาอยู่สะ
เดี๋ยวเอามาแล้วแม่เอาขึ้นมามาพาฉันไปฉันมาคือเบาคือเงินเอาผ้ามาผ้าเบิ้งมันล่ะ เก้าคือไม่งามคือมันขาดบอกคือเบาค่ะ ก็ใช่มะพร้าวเงาก็
<laughs> เข้าไม้เฮ็ดนวดบ่จังแม่
โอ้ยมันคือเป็นงู
<laughs>
ข้าวโอ้เนาะ
เขาอุตส่าห์
สมพ่อก็จังเอาให้เจ้ามันเน่า
มันเน่า
อ่ะ
ก็มันดีครับ
โคมนี่เงี้ยงมันสิบ่สุก
เขาอุตส่าห์เอาให้
ไปเยี่ยงนกมาย่างไว้ชิมอน
ไหน
มาเลย
มันบ่แม่นได้คันแบบนั้นนะ
แต่โคก
ไปว่าย่านผีมาแลนมาไว้ขนาด
กินข้าวแรงกันยังซิมอนไหม
ไผ่แห้ง
ต้มไก่
เอา เขาไปกินงัวคือได้กินต้มไก่ แสดงว่างัวนะเขาบ่ได้เอามากินน้ำ
เอาอย่ามาบ่
ก็เดี๋ยวไปเยี่ยงเกียด ยายบุญแล้วว่ะปุ่นเห็นเขาเยี่ยงไพ่ลงปุ่นแล้วว่ะ สงสัยเขาไปเยี่ยงเกียด
เธอบักน่ะเป็นยังหนู
ต่อหนูเนื่องไปเลยเห็นตาผีบ่เห็นตาหนู
ว่าเอาร่างผีหลอกเดิมแลน
เห็นตาผีแดงแมบๆอยู่
ไปใส่กลับบ่
มาแต่ออกเปีย
เจ๊โตสมุทรสา
เนี่ยเดี๋ยวตัวหนึ่งตัวหนึ่งเด็กจะเลือก
อืมมันอยู่แถวใกล้นั่น
ไก่ไก่ห้าหรือขากิน
ไก่ขา
กูจะกินกับข้าว
ไปค่ะ
คืนไก่ตาย ไก่พันอ่ะบอกกี้
เพราะเพราะไอ้ได้หนูใหญ่ให้น้องเขาบักช่าง มันออกแต่ครอบมันหัวเจ้าคอย
อากาศพอดีพี่น้องมันนี่บ่ฮ้อนนะจ๊ะบ่หนาวค่ะ
บนหนาวจริงไทย
ไม่หนาวนั่งเล่น
หนาว หนาว
เลือกเขาอย่างกันเอา
น้ำหมอกมันลง
ๆเย็นก็คืนนะเย็นเย็นเมื่อคืนนี่มาจากทุ่ม
ไผ่ใหม่ก่อนชุก
เมื่อคืนมาสามทุ่มป้าดถูก กะจัง
ไผ่แห้ง
บุพากันคุดมันต้นนะมะมก
โอ้ยมือเช็ดขนมไปขาย
เขาหนึ่งนั่นอำมาลาเขาไปบด
หนึ่งไปบด
บดแบบเออเป็นหนึ่ง
กูจะเค็ดใช่อัน
นึ่ง
ข้าวแล้วก็ให้ผมเป็นเขาใส่นั่นนะเหนียวๆนุ่นๆเห็นไหมเขาไปขูดไปขูดนะ
ขูด
ไปขูดไปขูดแล้วก็ ใส่น้ำตาล
ใส่แป้ง
เอาไปนึ่ง
เขาใส่แป้ง
ใส่น้
เห็ดแนวไปขายเห็ดยำเห็ดยำ
ตัวใส่แป้งอันนี้หน่อยหนึ่งแป้ง
ำใส่ก็ได้
แป้งมัน
บ่ใส่ก็ได้
ขายยำนี่สิได้ขายดี
สิใส่แป้งมันอหย่างกับ กับมันมันก็ทำจากแป้งมันอยู่แล้ว มันอันเดียวกัน มันก็เนิบเนิบได้บ่ได้ใส่อีหยังใด มันต้นเฮาบดแล้วมันก็เป็นแป้งมันอยู่แล้ว
ใส่น้ำตาล
แล้วเฮาไปคลุกใส่มะพร้าว
แล้วก็ใส่อัน
ใส่น้ำตาล
มันอืดอืดแต่หมักข้าวนี่เฮ็ดยังกะ
เด้เฮากินก็ได้เลยอยู่มานะ
ขนม ยุ่งมันยุ่ง
ข้าวอ่อน
กำลังเป็ดขี้โมกจ้ะมันนั่งกับเป็ดของเรานะ
ใส่น้ำไปหนึ่งแล้วก็เอาไปนึ่ง
ไฟแห้งไฟแห้ง
มันเป็นพอดีเนื้ออ่อนๆแล้วเขามารับพอชวนพอชวนเราเราจะได้เขามีกลุ่มกลุ่มขายในกลุ่มเราเป็นหมูเป็นผักจุดนะ
เขาเห็นขายประจำนะมันมีคนมารับซื้อประจำอยู่แล้ว
ไปหาเลาะ
ไฟแห้งไฟแห้ง
ผักบุ้งอะไรเนี่ยมันเป็นมันเป็นช่อขึ้นช่อขึ้นสี่สับละ
ออกทอดตัวนี้
อยากปลูกอยู่ อยากปลูกมะพร้าว
ปลูกอ้อมน้อง
เขาต้องเฮ็ดคลองใส่ไก่บ่เห็นบ่ซุ่มนั่นสิบ่เห็นเป็นหมากแล้วบ่
ยังกำลัง
ต้นใหญ่บักใหญ่
ปลูกอ้อมน้อง
ก็ปลูกแค่สองสามปีเอง
เขาก็มีน้ำเขาคล้องตลอด
เออมะพร้าวแล้วมันมักน้ำยายพอไปเบิ่งอยู่อัน
คลองจำก็ได้
อยู่สนามหลวงสองแห่งแล้ว เขาเฮ็ดคลองเบ็ดแล้วเขาปลูกสองข้างเลย
ไผ่แห้ง
ปลูกสองข้างไปเฮ็ดคลอง
ผมกระแทะ
เฮ็ดบักใหญ่อ่ะ
ผมไผ่กระแทะ
แล้วเบิ่งหมากนั้นเพียงว่าเข้าเป็นหมากไปแล้วหมากนั้นอยู่ในดินพุ่น
เวลากอมันก็ให้มันลงสุกนะมันเนาะมันยังบ่แตกเลย
แถวอัน
เขาสิปลูกเอียงใส่น้ำเลย
แถวทางไทยนะมันมีแต่เขาปลูกตามข้างน้องข้างนั้น
ปลูกสองฝั่ง คันว่าปลูกแบบแห้งแล้งบ่ได้กิน
อ้อมน้องนั่นเป็นดกกระเทไดหมากมันนี่ล้นเต็มอยู่แถวน้องนะหมากหาวมันแต่สะออนมะพร้าวเขา
แต่ในข้อมาเขาก็เรียกปลาสลิดบ้านเฮาบ่มีปลาสลิด
ไปแล้วยา
ปลาสลิดมันอันเดียวกันกับปลากระเดิดหรอวะ
บ่
ปลาสลิดคือตัวใหญ่
ปลาทะลิดมันใหญ่ได้ซ้ำๆนี่สิ
นั่นแล้วมันตระกูลเดียวกัน
ตระกูลเดียวกัน
แต่มันเป็นสายพันธุ์ที่เขาอันนั้นเด้
ตระกูลเดียวกัน เนื้อมันสินัวขนาดไหนปลาสลิดนะ
เขาตัดหัวตัดหัวออก
ไข่
ไข่มันเอาต้มยำแซ่บอะ
เขาขายแพ็คละร้อยหรืออะไรบุร้อยกว่า
อยู่แถวลพบุรีบ่ไปอยู่กับแม่น้องเมยโอ้ยบ่ได้หายากหาแฮหามองย่างไปวิทน้ำวิทน้ำไปงมเอาได้เป็นคุ
เขา
ปลาสลิด
เลยยังให้ก่อน
อืมไผ่ใหม่ก่อนจุกไปฮะ
ไปหาแนวมายากอีกในตู้มันหลายๆหนึ่ง
เอาก่อนเอาก่อนไปฮะ
จะอีหยังเต็มอยู่
เสร็จตาละ
กินข้าวแล้วมากินอีกต่อ
อันนี้อาหารกินเล่นเด้อท่านผู้ชม
มันน่าจะบ่อ้วนนะชัว
อืมกินข้าวแล้วแล้วสาวร้อยผัดหมูใส่ผัก เมนูเมยลวกผักจ้ำแจ่ว
ไปฮะ
ตบท้ายด้วยย่างไก่กิน มือละโต
เอาไว้ยังตายเบิดบ่แล้วตายเกลี้ยงขลอก
ตายจนมึงเหลือสามสี่แม่
ลูกชิ้นก็มีนะ
เอาขี้เถ้ามาใส่ครับ อ่อนโพด
หามันผมมาปิ้ง
อากาศมันเนาะ
อืม อากาศหนาวหนาว
บ่ได้ชุบด้วยตีนมันนี่มา
จะมีแนวบดบ่จะเสร็จกับลมตาจะต้อง
บ่ อยากแห้ง
ธรรมดา แต่ต้องใช้เวลา
อืมไข่ลัง
มีอยู่แนว
บ่แนวหนึ่งเฮาไปถาดหนึ่งก็บ่มี ถาดสี่เหลี่ยมนั่นเลย
แต่เขานึ่งใส่กระทะนะพาปิด
ก็ไปหาซื้อถาด
มันต้องไป มันต้องไปหา นะ
ไปซื้ออยู่
สำหรับนึ่ง
ลาว
มันมีในพวกที่เขาเห็ด
พิมพ์มันนะ
เขาเห็ดพวกอัน
และเป็นพิมพ์สี่เหลี่ยมนะ มันหนึ่งใส่ซึ่งใส่ซึ่ง
ซึ่งเขามากับมีฟ้า
ก่อน ไข่แห้ง
อยู่แล้วใส่
เขาใส่จาน
สั่นแล้วไปซื้อมันนะมาเห็ด ทอดขาย
มันต้องมีแป้งใหญ่นะ ไม่ได้ใส่แป้งทางเช้าเนี่ย มีแป้งเขาผสมแล้วเขาขายตรงห้าสิบ
ผู้ใดมาจูดเอียงอีกข้างหลังนี่หัว
ไฟลูกถอยออกกันลูกวุ้เห็นเด้
ผู้ประทัดได้อาบน้ำก็มีแต่ว่าไม่พิงไพ่นี่
พิงแล้วมันหนาวเนาะหนาวบ่ได้อาบ
ขบุดเบาท่านใด
อาบน้ำแล้วซิมอน
ข่อยแล้วบ่ได้อาบ
ไปหาน้ำหรือยัง
อาบแล้ว คุณไปเยี่ยงงูมา เอามาเห็ดอะไรกินนูนะ
ปีกเลยครับไม่ใช่ขวด
เห็ดกินเอง
แม่ครับ
แม่พ่อเมาตายกูถูก
ปีนี้บ้าไว้กินนู้นเขาชื่อเจ้าครับเมื่อไปใช่ครับ
มันจะใส่เป็นนะเจ้าไม่ได้
โตมันคือบางมือก็บ่ได้ ไปสองมือสามมือจะได้ตัวหนึ่ง
เก้าวันเนี่ยบ้าแล้วใส่กลับมัน มือละสี่ห้าตัวหกตัว
เจ้าเฮ้ยกูมันก็สิหน่อย
โอ้ยกูมือนี่เขาท่านคอยได้ไปนะได้แล้วแหละมือนั้นมันนูบ่ทันมีห้อย
มาพี่ดูสิอันพรชัย จะรีวิวพรชัยให้ดู
มีผู้ชายโอผิวเลย
มานี่
ผู้ชายลง
เออ ว่าจังไรได้ท
มีผู้ชายโอผิว
ำมีผู้สาวและอบผิวพี่น้องซูเมอร์นี่ จากที่เคยเห็นใส่กางเกงขาสั้นเสื้อแขนสั้นซูเมอร์ใส่แขนยาวซูเมอร์ กางเกงขายาวบ่มีก็ไปซื้อมาใส่ แขนเสื้อแขนยาวก็เอามาใส่บนซองโตพุ่นน่ะ จักหนาวบ่หนาวแต่กี้น่ะหนาวปานใดเขาก็บ่ใส่พอแดดร้อนปานใดก็เขาบ่ใส่ ซูเมอร์นี่
รอแล้ว
เริ่มหูจักแล้ว
บ่เริ่มจะได้จะรวย ซื้อครีมมาทาผู้นี้น่ะ
ส่ง
เจ้าบ่ฮู้ติว่าเจ้าสิได้หลานไผ่แล้ว
แม่นหวะ
โอ้
แม่นหวะทีมกับตัวได้ห้าร้อย
เรามีผู้สาวแล้ว
เป็นสาวเจียงใหม่นะจ๊ะ
แต่ว่าผู้นี้คือสิยังอีกดนอยู่
บ่ได้เขาจีบมันจีบใกล้น้องครับ
น้องกับบ่จักแล้วบาดเชียวลงใหม่คือปั๊บได้หัน
ใครจีบใกล้
แฟนเขาจะเอาเมียผู้เดียวกันจ้า
เอาบาทเวิร์ดคูณนี่เด้แต่ว่าอายุสิบสี่ปีแพทย์ผู้หญิงเอากับแพทย์ผู้ชายปีสองสามปีที่ผ่านมา
เออ
บาดเจ็บคนละ
อ้าวที่เจ้ากับหาแผน
นี่น้อยอีกดอกซ้ำเขานี่แหละแพทย์ผู้หญิงกับแพทย์ผู้ชายเอากัน
เออแพ้ทั้งนั้นก็มาเอา
เออ
ช่องไอ้น้องมาช่องไอ้น้อง
แต่ว่าเขาก็บริมีฐานะแบบทุกข์ยาก
ช่องไอ้น้องช่องไอ้น้อง
แต่ในบ้านบ่มีนี่อันนี้แพทย์สองพี่น้องผู้หญิงน่ะแพทย์สาม
เอาเอาเบิด
จักเลือก
ก็นับบังกับแฝดสองผู้หญิงอีก
อยู่ในบ้านกับแพทย์
เรื่อยๆใช่ไหม
แต่น้อยนะให้ปังมันใหญ่ประท่านเขาดอก
ใครชิมแชร์เรื่อย
แต่ว่าแต่ว่าซุ้มเนี่ยรุ่นน้อง
อืม
รุ่นรุ่นน้องปีหนึ่งบะ
แค่ง่ายๆแล้วเนาะ
เนาะ
อืมเพราะฉะนั้นชุดเจ้าก็เอาแพทย์สามมันล่ะ
อืม
เอาเบิดสามน่ะ
ค่าดองค่าดองพูละแสนกับสามแสนทีเดียวล่ะหารครึ่ง
สิบริขายหน้าบ่เจเลย
รอหน้าไปจำนองบ่ถูก
ค่าดองซุมื้อบ่ได้ถึกถือค่าสินสอดหลักแสนพุ่นน่ะ
ค่า
ทองกับบาทละ
สี่หมื่นห้า
เออสี่หมื่นห้าละยายสิฮอดห้าหมื่นแล้วทองนั่นเออ
หลายแหละ
ขายหน้าทงหนึ่งพุ่นจังได้ทองบาทหนึ่ง
หาหมื่น
ขายงัวเบิดคอกบ่ได้เด้งัวบ่ได้เป็นราคา หลายคนว่าดีแต่เจ้แหลงัวหลายงัวหลายแต่ว่าขายเบิดคอกยังบ่ได้พอสี่หมื่นห้าหมื่นงัวตัวละสองสามพันบาท
ให้ให้ครับให้ไปก็ชุกเอาได้กินกูนั่งเผาแล้วนั่น
เดี๋ยวสิไปเอาอะไรมาย่างมันมีลูกชิ้นกับ ลีนหมูเมื่อคืนก็บ่ได้ย่างเบิด
เป็นไงคนไทยนี่นั่งทึกภาพอยู่ห้องหน้าว่า
มันลดหุ่นยังบ่ฮู้จักซุมื้อนี้มันรักษา
ไปป้ากับบ่ไปกูมือไปรอฮันนกกับบ่ไปพยานดำบ่ไปตากแดดเนาะ
อบผิวบ่
เร็ว
ช่วงหนาวๆน่ะเพิ่นนอนตุ่มโพมช่วงหนาวสองมื้อเด้หนาวแห้งแห้งอันผู้เดียวตุ่มโพมสามผืนซีมอนน่ะตุ่มโพมสองผืน
เป็นบ้าหรือบ่เมื่อนอนอยู่เฮือนบ่
เขาบ่คนเมื่อดอก
จ้างเขากับบ่เมื่อเขาบ่มักแบบคนอันนะครับ
ตะกี้บอกได้ก็นอนก็นอนไม่เถานะ
ซีมอน
เด้
ติดเมเฒ่าตะกี้อะนอนอยู่แต่กับเมเฒ่า
เกิดมากันอยู่นำไม่เท่า
อืมนอนบ่ไปไสอีกเขาหาก็สิมาแยกว่างปีสองปีนี่แล้ว
มันไทยกินนมแม่กินมอนกินนมแม่เท้า
อยู่นมเหี่ยววะ
บัดใหญ่มาแล้วบ่มีผู้อยู่นะไม่เฒ่าเนาะชูจะแม่นซะ
เอาคุณยายสิไปนอนหรอบอก
นอนแต่ว่า
พี่น้องจ๋ามานี่ก็สิขอเก็บภาพบรรยากาศในเพียงเท่านี้
บักห้ากาแฟนี่
ไปแล้วพี่น้องสบายดี เมนูต่อไปเราจะย่างสุนัขบักกาแฟยังออกแน่
ยำกันอยู่กินบ่นั่นนี่
โอ้ยหมากับมะเผา
หมาก็หมา
มันคมไฟแห้ง มันอ่อนกว่านี้ยาก
ใหม่ก่อนซุป